ก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็มาขับรถเล่นทดสอบ การเซตกล้องการ ปรับตั้งค่ากล้องนะมันถ่ายหรือยัง กล้องครับ แล้วก็ การติดตั้งแล้วก็การ ขับรถโดยโดยใส่รองเท้านะพอดีเพิ่งได้รองเท้ามาใหม่ อืม ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า CRF สามร้อย แอล นะครับ ซึ่งสเปคเป็นยังไงก็ รบกวนทุกคนไป หาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ น่าจะมีเยอะแล้ว เรื่องสเปค เรื่องความแรง เรื่อง น้ำหนักส่วนสูงอะไรต่างๆ ผม อ่ะ ผมสูง ร้อยเจ็ด ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ การยืนนี่ก็ถ้าไม่ใส่รองเท้ารองเท้านะครับ ก็ เขย่งนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าใส่รองเท้าขับรถเข้าไปก็ ถือว่าพอดีเลยครับ กำลังยืนได้ วันนี้ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง ความรู้สึกสำหรับ มือใหม่นะครับ มือใหม่ที่ขับรถคลัชนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น รถ มอเตอร์ไซค์คลัชคันแรกของผมเลยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ขับ automatic ธรรมดาสกูปปี้เวสป้าทั่วไป ความรู้สึกของผม หลังจากที่ได้ขับเจ้านี่มารับรถมาประมาณวันที่สิบหกนะครับ ขับมาก็ เกือบเกือบสิบวันละ ความรู้สึกแรกเลยก็คือมันแรงนะครับ แรงแต่ว่าสนุกนะครับ เพราะว่า มันมีก่อนหน้านี้ผม ผมไปเคยไปลองตัว Royal Enfield หกห้าศูนย์ นะครับ ตอนแรกว่าจะเอา ไปจองไว้ละ พอไปลองครั้งสองครั้งแล้วเออรู้สึก รู้สึกว่า เราขี่แล้วเรารู้สึกกลัวมันนะกลัวรถ เหมือนจะเอามันไม่อยู่บวกกับทักษะที่เรามีตอนนี้แล้วก็น้ำหนักอะไรเงี้ย แต่พอ พอมาคิดไปคิดมาเออ เปลี่ยนเส้นลองเปลี่ยนเส้นทางอยากลองเปลี่ยนเส้นทางการขับขี่นะครับ อ่าเป็น เข้าป่าขึ้นเขา อะไรดูบ้างก็เลย ลองมาดูตัวเจ้า ซี อาร์ เอฟ Rally นะครับ ซี อาร์ เอฟ Rally แล้วก็ พอทีนี้ก็ดูไปดูมาเออตัว L กับตัวนี้ก็เปิดตัวมาพอดีในช่วงที่ผมกำลังหารถอยู่อ่ะก็ เออเห็นแล้วมันหล่อหล่อจังเว้ยแล้วก็ได้ลอง ศึกษาข้อมูลอยู่อ่านี้ตอนยืนนะครับ ลองยืนขึ้นคันนี้ ศึกษาข้อมูลอยู่สักพักครับก็ตัดสินใจไปเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็ไปจองนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นตัว L นะครับ คันนี้ได้มาแล้วก็สั่ง ชุดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์แล้วก็กันกันกันท้องเครื่องไว้ ก็ได้มา ทีเดียวก็ไปให้ร้าน ติดตั้ง ทีเดียวเลยครับร้านชื่อร้านนาลีนะครับแกให้คำแนะนำดีมาก กับพี่นิกกี้นะครับ เขาก็ บอกนะวิธีขับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึง มีจะมีเพื่อนอีกคนนึงครับ เป็นตัวแบบตัวเซิงผมเลย พอมันพูดกับผมบอกว่า มึงมาถูกทางแล้วเพื่อนผมนี่ หน้ามืดตามัวไปกดรองเท้ามาเลย คู่หนึ่ง โดนไปเกือบหมื่น สบายใจมันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็หมดตูดละหาเงิน ไว้ส่งงวดอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่เส้นที่ จากอุดรมาผาสิงห์นะครับแล้วก็จะลัดขึ้นไป จะลัดขึ้นไปเส้น วัดถ้ำสหายนะครับขึ้น ขึ้นภูฝอยลมทางด้านหลังนะครับซึ่งเป็นทาง ทางเดิร์ทหรือว่าทางฝุ่นนิดนึง ระยะทางก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด โลเกือบสิบนะไม่แน่ใจ ก็เป็นเส้นสำหรับฝึกหัดครับไม่ไม่ได้มีเนินชันอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ทางไม่ได้ยากเท่าที่ควรเป็นเส้นอนุบาลนะครับ ไว้ฝึก ขับ แดดกำลังสวยแล้วฮะช่วงนี้ ประมาณมาถึงนี้ก็ประมาณ สี่โมงห้าโมงฮะ กว่าจะได้ขึ้นเข้าป่า เข้าป่าไปก็น่าจะมืดพอดีฮะเพราะว่า
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
โอ้ ท้ายปัดเลยครับเมื่อกี้ ถอนเกียร์ตอนเข้าโค้งพอดีแล้ว ทางมันลื่นนะ คันนี้นี่ถือว่าขับง่ายขับง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมว่า คลัตช์นี่นิ่ม นิ่มนิ่ม นิ่มดีมากอ่ะเออ แล้วก็การเข้าเกียร์นี่ถือว่า smooth มาก อันนี้ไม่รู้นะ เปรียบเทียบ แม่ยัง เปรียบเทียบอ่าไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไร นี่นี่นี่ ถังน้ำมันนี้ให้มาเจ็ด เจ็ดกว่าลิตรนะ ผมว่ามันก็ยัง เข้าใจแหละเขาอยากอยากลดน้ำหนักแต่ว่า สำหรับถ้าจะเดินทางมันก็ มันก็ถือว่าน้อยอะครับ สำหรับสายเดินทางผมว่า ต้องต้องอย่าเปลี่ยนท่อเปลี่ยนเปลี่ยนกล่องอะอืม ถ้าเปลี่ยนนี้น่าจะซดกว่านี้อืม ออกไปไป เกือบเกือบไม่รอดเมื่อกี้ ถ้าเปลี่ยนท่อเปลี่ยนกล่องนี้น่าจะซดน้ำมันกว่านี้ครับแล้วก็ถังก็เล็กนิดเดียว ช่วงล่างนี่ เห็นเขาบอกกันว่ามันย้วยนะแต่ผมนี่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 เกือบเกือบจะรอดไหมอืม อืมอืม เห็นเขาบอกว่ามันย้วยย้วยผมก็ไม่รู้ว่ามันย้วยยังไงนะแต่ว่าน้ำหนักผมนี่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบโล ก็ผมก็ขี่ไปก่อนนะฮะขี่โดย กล้อง กดไปจังวะอืม ก็ถือเป็นเส้นทางที่หลอนใช้ได้ฮะ แนะนำว่าควรมากับเพื่อนอีกสักคันหนึ่งจะดีกว่า เจอหลุมเจออะไรนี่ ไม่มียกคันเร่งนะฮะ ผ่านฉลุย อืม อืมอืมนี่นี่ เฮ้ย นั่นพระ พระมาเดินอะไรอยู่นี่ท่าน ท่านทำผมขนคิงลุกนะท่าน เพราะเมื่อวานนี้ก็คุยกับน้องครับว่ามาเส้นนี้แล้ว น้องก็เคยมาเหมือนกันนะ แล้ว ถามกันว่าถ้าถ้าเจอระหว่างพระกับ ชาวบ้านนี้ ใครเจอใครจะหลอนกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เจอจริงๆนะ โดนเขาแล้วกูเจอของเขาแล้ว รีบเพ่นไปให้พ้นป่านี้สักทีดีกว่า ถ้าเกิดเจอ ผู้หญิงอุ้มลูกมาโบกอยู่กลางทางนี้ ทุกคนจะทำยังไงบ้างฮะลอง ลองพิมพ์มาในลอง พิมพ์มาใน คอมเมนต์ดูก็ได้นะฮะ สำหรับ อารมณ์ความรู้สึกของมือใหม่นะครับก็ของผมก็ ถือว่า เป็นรถที่ขี่ง่ายขี่สนุกนะครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆหรือว่า มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็ พิมพ์มาได้ใน คอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ผมก็จะได้เอามาปรับมาศึกษาลองดูอีกที การ เข้าเกียร์การยืนการนั่งการวางเท้าเนี่ย ตอนนี้คือ ปัญหาที่เจอก็คือการวางเท้าอะฮะ คือรองเท้าด้าน สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ